อากาศปลอดโปร่ง
อ๋อ
จะมาเอาปลอดโปร่งแล้วก็โรคจะน้อย
อ๋อค่ะ
ถ้าคือจะหุงใบไม่ได้
แล้วเราจะรูดใบทิ้งช่วงไหนอะคะ
คือรู้ได้ตลอดเขารู้ว่ากิ่งโคนเนี่ย
เริ่มเริ่มติดลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ติดไม่ติดรู้ได้หมดเลยครับ อย่างเช่นเนี้ยกิ่งเนี้ยเราเนี่ยข้างล่างจากลูกเนี่ยเรารู้ได้เลย
อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
รู้ได้เลยห้ามโป่งครับห้ามโป่ง
อ๋อมันจะได้ไม่มีโรคอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่มีโรคครับแล้วโอกาสติดเปอร์เซ็นต์สูงมากคือหนึ่งไม่เลี้ยงใบ
อ๋อใช่ใช่มันไม่ได้ไปเลี้ยงใบอย่างเดียวเนาะมันเก็บพลังงานไว้ไปเลี้ยงลูก
เออไม่เลี้ยงใบ ใบนะฮะ แล้ว ลูกเลยโดยตรงเลยนี่คือเทคนิคง่ายๆนะ
อืม แล้วคุณสุทัศน์ใช้ยังไงอะคะ ใช้นุชฟลายอะ
จริงๆคือ
ตอนที่ปลูกอะ
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนั่นคือมาตรฐานของเออ
คือสูตรหนึ่งนุชหนึ่งเนาะ
รุ่นหนึ่ง อ่ารุ่นหนึ่งแต่พอว่าพอเริ่มมีดอกมีผลปุ๊บเนี่ย
อืม
เรามองว่า
ค่ะ
มันต้นมันใหญ่ลูกเยอะ
อืม
จะใช้ ห้าซีซี มันคงจะไม่ไหวแต่ผมเลยใช้มันเป็นเพิ่ม
อืม
สิบซีซี ต้นมันแบกน้ำหนักเยอะมากเพราะว่าหนึ่งถามว่าเหมือนคนเราอะแบกของ
อ๋อ
ยี่สิบ โลกินข้าวจานเดียวย่อมได้
อ๋อใช
แต่บอกแบกของ
่
ห้าสิบ โลปุ๊บเนี่ยเราต้องกินข้าวเพิ่ม
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้ทำงานหนักขึ้นมากขึ้น
โอ้ถูกต้องเลยค่ะ อ่าอ่าอ่า
แมทกับแมทในการทำงาน
ค่ะ ก็ก็คุณสุทัศน์ก็ใช้สูตรสองตอนที่ติดดอกใช่ไหม
มีดอกอะ
คืออัตราห้า
เลย
อ๋อสิบเลยคือไม่ต้องเลี้ยงอะไรเลย
เออ ไม่ต้องละฮะ
คือเอาเต็มที่เลย
เต็มที่เลยเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยไปมองว่าเฮ้ยใช้น้อย
เนาะ อืม อืม
เราต้องใช้เพิ่มนิดนึง
ก็ขออนุญาตนะคะ
เอาเลยเลยครับเนี่ย
ก็ดูลูกสิคะลูกใหญ่จริงๆนะ
ฮะ
ไม่ได้นั่นนะ
ฮะ
แล้วแล้วผิวอะโอเคอะ
ฮะ ฮะ
เนาะเดี๋ยวเราจะผ่าให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณสุทัศน์ไปก่อน
ฮะ
นะคะ
ครับ
แล้วผลการติดเนี่ยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณหลัก
ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากที่ไม่เคยใช้ยาเรา
เออจากที่ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยใช้ครับ แล้วทุกวันนี้ก็คือใช้แต่นุชตัวเดียว
อืม อ๋อไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยใช่ไหม
ไม่ใช้แล้วเขามองว่าเอาตัวนู้นมาเร่งลูกเร่งมันมันป่วยการเสียเพิ่ม
อ๋อค่ะ
ทุกคนอาจจะมองว่านุชราคาแพง แต่คุณลองคำนวณว่าใช้แค่ตัวเดียว
อืม อ่ะฮะ
กระบอกที่คุณซื้อยาท้องตามตลาดเนี่ยใช้หลายตัว
อ่ะ
หมดมากกว่า
หมดมากกว่าแล้วใช้ตัวเดียวแล้วก็เราใช้วิธีการเพิ่มปริมาณหรือลดปริมาณได้
มากกว่า ไม่เมิน เออลูกต้องแล้วดูความเหมาะสม
เนอะ
ถ้าลูกเยอะเราก็เพิ่มปริมาณไปซะอย่าไปเสียดายมันใช่ไหม
โอ้ แอบประหยัดต้นทุนเลยสิ <laughs> ประหยัดต้นทุนเนาะ
เออใช่ไหม ฮะประหยัดต้นทุนครับ
อืม ได้พอสมควรนะ
ฮะดีครับดีเลยทีเดียว
ดีเลยเนาะอืม
ฮะ สบายใจแล้ว
แล้วอย่างนี้นี่คือเขาจะติดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อ่าติดใหม่ครับตอนนี้ที่มี
เนี่ยจะติดใหม่ใช่ไหม
อ่า มุดถ้ามีดอกเงี้ยปุ๊บเรามีดอกเงี้ยเราเด็ดทิ้งเด็ดเลยครับเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดยอดทิ้งเลย
เออเออ อ๋อเด็ดอ๋ออันยอดเพื่อให้ลูกมันติดลูกดี
อันยอดครับ ลูกถ้าเกิดยอดเดินปุ๊บเนี่ย
เออ
สลัดเลย
อ๋อ
อ๋อเพราะมันไม่เลี้ยงลูกไง
อือฮึ
เอออย่างเงี้ยเราเด็ดยอดปุ๊บเนี่ย
มันอยู่ที่การดูแลด้วยเนาะ
ดูแลครับ จริงๆถ้าเกิดกิ่งยาวๆเนี่ยคงไม่ได้เด็ดคือนับจะสองคู่ใบขึ้นไป
อือฮึ
ก็เด็ดยอดแต่งเออเด็ดยอด
อ๋อสองคู่ใหม่เจ็ดยอด
เออเด็ดยอดเออไม่ไม่ต้องไปเลี้ยงมาก
อืม ค่ะ
อ่าถ้ายอดสั้นๆนี้ก็เด็ดได้เลยหนึ่งคู่ใบก็เด็ดได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ฮะแล้วลูกจะติด อะไรเงี้ยเนี่ยลูกจะติดดี
อือหือ
ซึ่งไส้แดงเนี่ย พอเด็ดยอดปุ๊บก็จะแตกแต่ก็มีดอกแต่ก็มีดอก
อืม ค่ะ
แต่ปัญหาคือว่าทำไงให้มันติด
อืม
นี่คือสำคัญจุดหลักเลย
สำคัญสุดเลยเนาะ
สำคัญสุด
ว่าทำไงให้มันติดแต่ว่า คุณสุทัศน์ก็ได้นุชฟอร์ไลฟ์มาช่วยในการติดตรงนี้เนาะ
ช่วยครับ แต่ว่าก่อนจะมาถึงตรงนี้ก็ล้มเหลวมาก่อนเหมือนกันเพราะก่อนเพราะเออร่วงหมดเลย
ล้มเหลว ค่ะ
ลองเออลองมาคิดลองใช้ลูกไฟดูสูตรสอง
อืม เนี่ยอืม
เออ แล้วได้ผลได้ผลนี้
ค่ะ เนี่ย แล้วก็การใช้ปุ๋ยทางดินล่ะ
ก็ใช้หยอดเดือนละครั้ง
ใช้สูตรอะไรคะ
อ่าสิบเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดค่าทอง
สูตรเสมอ
เสมอ
นะคะ ในการใช้ปุ๋ยทางดิน คราวนี้จูนจะถามว่า เออ เราใช้นูตฟอร์ไลท์อย่างเงี้ยเนาะ เราก็ฉีดมาตั้งแต่แรกเนาะ การการใช้ปุ๋ยทางดินมันประหยัดขึ้นไหม
ประหยัดขึ้นครับ
อืม
เดือนละครั้งถือน้อยมากนะ
น้อยมากใช่ไหม
น้อยมากแล้วใส่ก็ใส่ไม่เยอะใส่แค่ครึ่งกำมือ
อืม
กำมือ
งั้นเราก็มาถูกทางแล้วนะ
ทุกทางครับทุกทางฮะ